สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการทำนายดวงนะคะ ช่วงนี้เป็นคลิป random นะคะ เราจะมาทายในหัวข้อที่ว่า ระยะนี้ การงานการเรียนของคุณคุณเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะ ว่าระยะนี้การงานการเรียนของคุณคุณเป็นอย่างไรนะคะ เลือกไพ่มาแล้วนะคะ ไพ่ที่ออกมาคือแจ็คโพดำ สามข้าวหลามตัด เอ็ดข้าวหลามตัด เอ็ดดอกจิก สองดอกจิก ห้าโพดำ สี่ข้าวหลามตัด และห้าข้าวหลามตัดนะคะ ไพ่ที่ออกมา จะมีคำทำนายว่าอะไร สักครู่นะคะ ขอจัดไพ่ก่อนนะคะ หัวข้อนี้ก็คือ ระยะนี้ดวงการงานการเงิน ของทุกท่านจะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูนะคะว่าดวงการงานการเงินของ ท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้จะเป็นอย่างไร ระยะนี้นะคะ เรื่องการงานการเงินของคุณคุณท่านท่านจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในไพ่ กองนี้นะคะ ไพ่บอกมาว่า ช่วงนี้นะคะ ท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ จะมีความ มีพลังบางอย่างที่ชักจูงคุณไปในทางที่มุ่งมั่นนะคะ มีความตั้งใจ มีความอยากทำเรื่องอะไรบางอย่างให้สำเร็จนะคะ อาจจะมีการติดต่อกับชาวต่างชาติในเรื่องของการงาน หรือพูดคุยเรื่องการเงินนะคะ ต่างชาติต่างถิ่นได้นะคะ ให้ระวังเรื่องเอกสารนะคะ การเซ็นสัญญา การทำธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องเอกสารนะคะ อาจจะมีการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องการงานในระยะนี้ คุณมีโอกาสที่จะได้รับ ลาภลอยแบบฟลุกๆขึ้นมาก็ได้ แต่ทางนี้ ต้องมีข้อแม้ว่า คุณจะต้องหมั่นปฏิบัติ ในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยนะคะ หมายความว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับนะ สิ่งที่ไม่มีตัวตนหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยนะคะ นั่นคือคุณจะต้อง ปฏิบัติธรรมนะคะ หรืออาจจะ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับสวดมนต์ภาวนาบูชาสมาธิ อย่างนี้ก็ได้นะคะ จะทำให้คุณมีลาภลอยแบบฟลุกๆขึ้นมาได้ในระยะนี้ เรื่องการงาน เรื่องการเงินโดยทั่วไป เป็นช่วงที่คุณมีความรู้สึกว่า คุณอยาก อยากจะ อยากจะตั้งใจจะที่จะให้มันดีขึ้น หรือในอีกแง่มุมหนึ่งความหมายหนึ่งก็คือคุณมีความทะเยอทะยาน นะ คุณมีความทะเยอทะยานมากขึ้นในระยะนี้ มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นนะคะ ส่วนจะถามว่าสำเร็จไหม ในสิ่งที่คุณตั้งใจ ตั้งใจโทษทีนะคะ ตั้งใจมุ่งหวัง อันนี้ไพ่ยังไม่ได้บอกนะคะ ว่าจะสำเร็จหรือไม่ เพียงแต่เป็นระยะที่คุณอยากจะ อยากจะทำ หรือมีการลง เซ็นสัญญาเอกสารทำธุรกรรมบางอย่างนะคะ ตรงนี้ให้รอบคอบในเรื่องของเอกสาร หรือการเซ็นสัญญาในบางเรื่องบางอย่างในระยะนี้นะคะ สำหรับ คุณที่เข้ามาชมคลิปนี้ การเดินทาง มีนะคะ ระยะนี้มีโอกาสได้เดินทาง ไม่ว่าจะเป็นทางใกล้หรือทางไกลมีโอกาสนะคะ เอ่อ แล้วก็ เป็นไปด้วยดี การเดินทางก็เป็นไปด้วยดีนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุ อืม แต่ก็คือช่วงนี้ก็เตือนให้ระมัดระวัง แต่พูดถึงอุบัติเหตุมีไหม ไม่ ไม่ ไม่มีนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวัง คือทุกอย่างต้องระมัดระวังไม่ประมาทจะดีที่สุด และนี่ก็คือคำทำนายคลิปนี้ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าระยะนี้ดวงการงานการเงินของคุณเป็นอย่างไร สำหรับคุณที่เพิ่งเข้ามาชม สนใจก็อย่าลืมกดติดตาม และก็คอมเมนต์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ